สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมตัวประกอบชื่อเทียนครับ ครั้งนี้จะเป็นการเปิดตัวรายการใหม่ของช่องที่มีชื่อว่า บันทึกประสบการณ์ของตัวประกอบครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานั้นเรามาเริ่มกันเลยนะครับ โดยประสบการณ์ที่ผมจะนำมาเล่าในวันนี้นั้น เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อตอนที่ผมไปเดินเที่ยวงานสัปดาห์หนังสือแห่งชาติครั้งที่ ห้าสิบสาม ที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์เมื่อวันที่ ห้า เมษายนที่ผ่านมา โดยผมจะเล่าไปแล้วเปิดภาพบรรยากาศของงานไปด้วย เพื่อประกอบการบรรยายนะครับ บรรยากาศภายในงานก็ยังคงเป็นเหมือนเดิม มีผู้คนออกมาจับจ่ายใช้สอย เลือกซื้อหนังสือที่ตัวเองต้องการ บูธแรกๆที่ผมไปนั้นจะเป็นบูธของทางค่าย First Page Pro หลังจากนั้นก็มาดูของทางค่ายสยามอินเตอร์ ต่อมาก็ไปแวะเยี่ยมชมของทางค่ายรักพิมพ์ เซนซู เด็กเพจ อนิแม็กช็อป ก่อนจบลงที่ร้านนายอินนะครับ ทุกอย่างก็ดูราบรื่นดี ผมได้หนังสือส่วนใหญ่ตามที่ผมต้องการ แต่ทว่าผมก็พบปัญหาบางอย่าง เมื่อผมเข้าไปในร้านของทางค่ายเซนซู ในครั้งนี้เขาเน้นขายหนังสือการ์ตูนเป็นหลัก จนทำให้ผมรู้สึกแปลกใจ ก็เพราะว่าความจริงแล้ว ผมกำลังตามหาไลท์โนเวลเล่มที่ แปด ของจอมนางอหังการอยู่ แต่ปรากฏว่ารอบนี้กลับไม่มีมาขาย ทั้งๆที่ครั้งก่อนนั้นยังมีมาขายอยู่เลย และไลท์โนเวลที่ปรากฏในงานคราวนี้นั้น เป็นเรื่องที่เพิ่งจะซื้อลิขสิทธิ์มาได้ไม่นานแทบทั้งสิ้น ผมจึงนำความสงสัยของผมไปถามกับทางพนักงานขาย พนักงานแจ้งว่าเรื่องที่ผมกำลังตามหาอยู่นั้นจะไม่เอามาลงขายที่งานอีกแล้ว ในตอนแรกผมไม่ทันเอะใจ จนกระทั่งกลับไปถามกับพนักงานอีกครั้งหนึ่งที่ว่าจะไม่เอามาลงขายอีกแล้วหมายความว่ายังไง พนักงานแจ้งว่าทางเซนซูนั้นไม่ได้ต่อสัญญา ทำให้มีไลท์โนเวลที่ไม่ได้รับอนุญาตให้ขายอีกต่อไป นั่นทำให้ผมแทบล้มทั้งยืน เพราะไลท์โนเวลที่ไม่ได้เอามาลงขายนั้นไม่ใช่มีแค่หนึ่งหรือสองเรื่อง และเมื่อวันที่ สิบเอ็ด เมษายนที่ผ่านมา ทางหน้าเพจของ Facebook เซนซูก็ได้มีการประกาศออกมาอย่างเป็นทางการ ว่าได้มีการยกเลิกสัญญาการขายหนังสือ
ในเครือบริษัทคาโดคาวะ คอร์ปอเรชั่น
ทั้งในหมวดหมู่ของไลท์โนเวล การ์ตูน และอีบุ๊ก โดยในหมวดหมู่ของไลท์โนเวลนั้นมีทั้งหมด หกสิบห้า เรื่อง จบแล้ว สี่สิบห้า เรื่อง กับยังไม่จบอีก ยี่สิบ เรื่อง ส่วนในหมวดหมู่หนังสือการ์ตูนมีทั้งหมด เจ็ดสิบแปด เรื่อง จบแล้ว หกสิบสอง เรื่อง และยังไม่จบอีก สิบหก เรื่อง ท่านผู้ชมทุกท่านสามารถหาข้อมูลเพิ่มเติมได้จากทางเพจ Facebook ของทางเซนซู ผมจะแปะลิงก์เอาไว้ที่ข้างใต้คลิปนะครับ ทั้งนี้ผมจะยกตัวอย่างไลท์โนเวลมาทั้งหมด สิบห้า เรื่องด้วยกัน เริ่มจากเรื่องแรกก่อนเลยนะครับ จอมนางอหังการโอดะโนมุนะ มีทั้งหมด แปด เล่มในไทย ราชันโลหิตรัตติกาล มีทั้งหมด แปด เล่มในไทย พี่น้องปริศนาโรงเรียนมหาเวท สิบหก เล่มในไทย Accel World ยี่สิบ เล่มในไทย Sword Art Online ภาคหลักมีทั้งหมด ยี่สิบ เล่มในไทย Sword Art Online ภาค Progressive มีทั้งหมด หก เล่มในไทย Sword Art Online ภาค จี จี โอ กันเกลออนไลน์ มีทั้งหมด หก เล่มในไทย ยุทธการอาวุธมหาปลัย มีทั้งหมด แปด เล่มในไทย ปฏิบัติการพลิกวิกฤตสวนสนุก มีทั้งหมด แปด เล่มในไทย วิธีปั้นสาวบ้านให้มาเป็นนางเอกของผม มีทั้งหมด สิบเอ็ด เล่มในไทย วันอาทิตย์ที่ไม่มีพระเจ้า มีทั้งหมด แปด เล่มในไทย น้องสาวผมผมไม่น่ารักขนาดนั้นหรอก สิบสอง เล่มจบ คุณขอมาพระเจ้าจัดให้ แปด เล่มจบ คางเงโร่เดย์มีทั้งหมด แปด เล่มจบ บาสสายไวซนมีทั้งหมด สิบสอง เล่มในไทย เป็นการปิดการขายไลท์โนเวลและหนังสือการ์ตูนอย่างเป็นทางการของทางเซนซู นับสิบเรื่องที่มีมาอย่างยาวนาน และเป็นที่น่าเสียดายว่าบางเรื่องนั้น แปลต่ออีกไม่กี่เล่มก็จะจบเรื่องแล้ว หลังจากนี้ก็คงต้องรอว่าจะมีค่ายไหนนั้นมาซื้อลิขสิทธิ์ไปแปลต่อ และยังมีอีกเรื่องที่น่าแปลกใจเมื่อผมไปถามหาหนังสือสองเรื่องจากทางค่ายสยามอินเตอร์ เรื่องแรกคือเมดสาวนักฆ่ามีทั้งหมดเจ็ดเล่มในไทย อีกเรื่องคือเทมเมอร์ถูกทิ้งกับเด็กหญิงหูแมวสุดแกร่ง ปัจจุบันมีทั้งหมดเจ็ดเล่มในไทย พนักงานขายบอกว่าทั้งสองเรื่องนั้นไม่ได้เอามาลงขายในงานนี้ อาจเป็นเพราะว่าทั้งสองเรื่องนั้น เล่มที่หนึ่งยังอยู่ในสถานะสินค้าหมด กลายเป็นของ rare item สำหรับนักสะสมและนักอ่านทั่วๆไป หากข้อมูลมีความผิดพลาดประการใด
ผมก็ต้องขออภัยมา ณ ที่นี้ด้วยนะครับ
หวังว่าทุกๆท่านจะมีความสุขจากการรับชมวิดีโอคลิปนี้นะครับ ทางผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ
คลิปนี้ทำเสร็จในช่วงวันสงกรานต์พอดี สุขสันต์วันสงกรานต์ทุกๆคนนะครับ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผู้ทำคลิปจัดทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ